จั่วเหมย หญิงวัยใกล้จะสามสิบปี หลุดเข้ามาอยู่ในร่างของเหลียนกวางโจว สาวน้อยวัยสิบสี่ ด้วยความยากจน เธอต้องใช้ความรู้ในอดีตเพื่อเลี้ยงดูตนเองและน้องๆ หลังจากนั้น เธอได้ช่วยเหลือชายหนุ่มผู้หนึ่งเอาไว้ ยังไงก็ตาม ข้ายังไม่ได้ถามชื่อของเจ้าเลย และบ้านของเจ้าอยู่ที่ไหน หากเจ้ามีบางอย่างที่ไม่สามารถพูดได้ หรือไม่สะดวกจะพูดก็ไม่เป็นไรนะ เจ้าลืมมันไปเสียเถิด
เปล่าแม่นาง เจ้าอย่าเพิ่งเข้าใจผิด ไม่ใช่ว่าข้ามีบางอย่างที่ไม่สามารถพูดออกมาได้ แต่ข้าลืมมันไปหมดแล้วเท่านั้น
อะไรนะ ก่อนจะดูคลิปอย่าลืมติดตามช่องสบตาด้วยนะคะ สำหรับนิยายทุกเรื่องที่นำมาอ่านลงในช่องสบตา เราได้รับอนุญาตจากผู้เขียนหรือผู้แปลแล้วนะคะ ตอนที่ แปดสิบเอ็ด ดักทางอีกแล้ว เหลียนฟางโจเดินไปหาอาเจียนและเหลียนเจ๋ออีกสามก้าวนางยิ้มให้อาเจียนและกระซิบว่า คืนนี้ต้องขอบคุณเจ้ามากที่ช่วยทลายวงล้อมให้ข้า
ไม่เห็นต้องเกรงใจเลย
อาเจียนยิ้มแย้มอย่างมีความสุขอย่างยิ่ง เหลียนฟางโจพยักหน้าและยิ้มออกมาเช่นเดียวกัน เช่นนั้นข้าจะเข้าไปก่อน อาเจ๋อดูแลอาเจียนเกอของเจ้าด้วย คืนนี้เขาดื่มไปเยอะมาก เจียเจียไม่ต้องกังวล ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของข้าเอง เหลียนเจ๋อตบหน้าอกกล่าวรับอย่างขึงขัง เหลียนฟางโจจึงเข้าไปตัวเรือนชั้นในกับฟางฉิงที่รอนางอยู่กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในหมิงเย่เหล่านั้นไม่สำคัญว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ก็ตาม เมื่อเหลียนเจ๋อและอาเจียนอยู่ด้วยกันตามลำพังอีกครั้ง ทั้งสองคนจะต้องรู้สึกอึดอัดใจและไม่เป็นธรรมชาติอย่างแน่นอน เหลียนฟางโจจึงต้องมาพูดคำเหล่านี้ต่อหน้าพวกเขา ด้วยถ้อยคำเล็กน้อยเพียงไม่กี่คำที่นางเพิ่งพูดไป จะช่วยให้ทั้งเหลียนเจ๋อและอาเจียนมองข้ามเหตุการณ์น่ากระอักกระอ่วนใจในหมิงเย่เหล่าไปได้เพื่อที่ทั้งสองคนจะได้ไม่กระดากอายเมื่อต้องอยู่ด้วยกันตามลำพัง หลังจากที่นางพูดไปแบบนั้นแล้ว นางกลับไม่เห็นว่าทั้งคู่จะโล่งใจและผ่อนคลายแต่อย่างใด เมื่อตอนขากลับ ซูซินเอ๋อตั้งใจจะตามไปขึ้นรถม้ากับชุยเซาซีด้วย ซูจิงเหอผู้เป็นพี่ชาย ถอนหายใจอย่างเอือมระอาและถึงกับต้องตามเข้าไปลากนางออกมาจากรถม้าของชุยเซาซีด้วยกัน เมื่อมาถึงประตูชั้นในแล้วซูซินเอ๋อยังไม่ยอมเลิกลา นางอ้างว่าชุยเซาซีเมาแล้ว นางเป็นห่วงมากและอยากส่งเขากลับไปให้ถึงที่ลานบ้านเพื่อพักผ่อนด้วยตัวเอง สุดท้าย นางก็ถูกซูจิงเหอที่อดไม่ได้ต้องลากตัวจากไปอีกรอบ แม้ว่าชุยเซาซีจะเมาเล็กน้อย แต่เขาก็ไม่ได้เมามากอย่างที่เขาแสดงออกมา มันชัดเจนอยู่แล้วว่าเขาจงใจแกล้งทำเป็นเมาจนหมดสติเพื่อหาทางปัดเด็กผู้หญิงคนนี้ออกไปให้พ้นทาง แต่นางยังทำเป็นหูป่าตาเถื่อน จึงต้องโดนลากตัวไปจนได้ นอกเหนือจากนั้น นี่ไม่ใช่หน้าที่ของแม่นางน้อยผู้หนึ่งที่ยังไม่ออกเรือน จะต้องมาทำหน้าที่ส่งชายหนุ่มกลับไปที่ลานบ้านของเขาในตอนกลางคืนเสียหน่อย อย่ามาอ้างว่าเป็นเปี่ยวเกอ มีความสัมพันธ์ทางเครือญาติแล้วจะสามารถกระทำอย่างนั้นได้ แม้แต่กับพี่ชายแท้ๆก็ยังต้องหลีกเลี่ยงเพื่อป้องกันคำครหาว่าร้าย เหลือเพียงฟางฉิงและเหลียนฟางโจที่ตามมาด้านหลัง เมื่อเข้าไปในตัวเรือนชั้นในถึงทางแยก เปี่ยวเจี๋ย เปี่ยวเม่ยทั้งสองก็บอกลากันแล้วก็แยกย้ายกันไปคนละทาง ฟางฉิงกลับไปที่บ้านของตนเอง หลี่มามารีบออกมาต้อนรับและร้องขึ้นว่า นายหญิงน้อยกลับมาแล้ว สาวใช้ทั้งหลายพากันเข้ามารับใช้ผู้เป็นนาย ทั้งซวงหลิง ซวงซิ่ว และคนอื่นๆ ช่วยกันผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้า ยกน้ำทำความสะอาดร่างกาย เพื่อให้นายหญิงน้อยรู้สึกสดชื่นขึ้น นางเกือบจะทำความสะอาดตนเองเสร็จเรียบร้อยแล้ว ในขณะที่ซูจิ่งเหอเพิ่งกลับเข้ามาจากข้างนอก ด้วยท่าทางที่ไม่ดีนัก เขายังพึมพำงึมงำอะไรบางอย่างอยู่ในปากตนเอง ฟางฉิงมองไปที่เขาและยิ้มแย้มออกมา ส่งกลับไปแล้วงั้นหรือ
ช่างไม่เรียบร้อยเอาเสียเลย
ซูจิ่งเหอโกรธมาก เขานั่งลงข้างๆฟางฉิงและพูดอย่างโกรธโกรธ
เด็กคนนี้เสียสติไปแล้ว ข้าคิดว่าก่อนที่นางจะแต่งออกไป หมิ่นจืออย่ามาที่บ้านเราอีกเลย มันจะได้ไม่เกิดเรื่องน่าอับอายขึ้นอีก
หลี่มามาขยิบตาแล้วเดินออกไปพร้อมกับสาวใช้ทั้งหลาย ฟางฉิงยิ้มและกล่าวว่า เจ้าลองคิดดูว่านานแค่ไหนแล้วที่หมิ่นจือไม่ได้มาที่บ้านของเรา เจ้าคิดว่าเขาเต็มใจที่จะมาหรือ ถ้าไม่มีเรื่องอะไรเกิดขึ้นในครั้งนี้ ข้าไม่คิดว่าเขาจะมาหรอกนะ ซูจิ่งเหอเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย เขาคิดถึงเรื่องนี้และพูดขึ้นว่า
สิ่งที่เจ้าพูดเป็นเรื่องจริง
เขาพูดอย่างอารมณ์ไม่ดีนัก
เด็กผู้หญิงคนนี้ควรจะกำหนดฤกษ์แต่งงานได้แล้วจริงๆ ไม่งั้นไม่ช้าก็เร็วจะต้องเกิดเรื่องอะไรขึ้นอีกแน่
ช่างเถอะ หากนางไม่ชอบใจ ท่านพ่อและท่านแม่จะเต็มใจบังคับให้นางแต่งงานได้อย่างไร ถ้าเจ้าต้องการให้นางชอบใจ จะมีใครได้อีกนอกจากหมิ่นจือ ฟางฉิงมองเขาอย่างว่างเปล่า เมื่อคิดถึงเรื่องนี้ ซูจิ่งเหอก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกหงุดหงิดในใจ
ถ้ามันไม่มีหนทางจริงๆ แล้วเราจะปล่อยให้นางทำอย่างนี้ต่อไปหรือ
เจ้าสามารถรอให้หมิ่นจือแต่งงานภรรยาก่อนได้ ฟางฉิงกล่าวพร้อมกับเหลือบมองเขา
โอ้ ใช่แล้ว ทำไมข้าถึงคิดไม่ถึงกันนะ
ซูจิ่งเหอดีใจขึ้นมา เขาปรบมือและยิ้มร่า
เมื่อหมินจือแต่งภรรยา ซินเอ๋อจะสูญเสียความหวังทั้งหมดที่มี หากไม่ยอมแพ้แล้วนางจะทำอะไรได้อีก
จากนั้นครู่หนึ่งเขาก็ร้องโอดครวญออกมาว่า
แต่เจ้าเด็กหมินจือผู้นั้นสายตาก็สูงส่งไม่น้อยเช่นกัน ข้ากลัวว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะหาสะใภ้ให้กับเขาได้ เจ้าเองก็เคยพูดไม่ใช่หรือ ไม่ใช่ว่าข้าโอ้อวดหรอกนะ ซินเอ๋อก็ค่อนข้างจะดีเช่นกัน ในแง่ของรูปลักษณ์และฐานะ นางไม่คู่ควรกับหมินจือตรงไหนกัน นอกจากนี้พวกเรายังเป็นเครือญาติกัน หากแต่งงานกันความสัมพันธ์ก็จะยิ่งแนบแน่นมากขึ้น ที่สำคัญซินเอ๋อยังทุ่มเทให้กับหมินจือมาก ทำไมเจ้าถึงบอกว่าหมินจือไม่ชอบซินเอ๋อล่ะ
ฟางฉิงกล่าวอย่างเหนื่อยหน่ายใจ ช่างโชคดีนักที่เจ้าเกิดมาเป็นผู้ชาย เจ้าช่างไม่เข้าใจความเป็นจริงที่แสนง่ายดายนี้เอาเสียเลย ในสายตาของบุรุษผู้คนแบบไหนที่ไร้ค่าหรือ ยิ่งเจ้าเชื่อฟังและหลงใหลเขามากเท่าไหร่ เขาก็จะยิ่งไม่เอาจริงเอาจังและไม่ใส่ใจกับเจ้ามากขึ้นเท่านั้น ยิ่งยืนหยัดพุ่งเข้าหายิ่งโดนต่อว่าตำหนิติเตียน แต่ในทางตรงกันข้าม หากมัวแต่เก็บความรักเอาไว้ในใจก็ไม่เพียงพอเช่นกัน ต้องรู้จักใส่ใจต่อคนที่เรารักด้วย ซินเอ๋อประสบกับความสูญเสีย เพราะนางทุ่มเทลงไปอย่างสุดจิตสุดใจไปแล้ว ซูจิงเหออ้าปากค้างเป็นเวลานานโดยไม่พูดอะไรสักคำ ไม่ใช่ไม่อยากพูด แต่เขาพูดไม่ออกต่างหาก เขาได้แต่จ้องมองฟางฉิงด้วยสายตาแปลกๆ เมื่อฟังคำพูดเหล่านี้ของภรรยารักแล้ว
<coughs>
ขอโทษที มันไม่ได้มีส่วนหนึ่งส่วนใดที่เกี่ยวกับเขาอย่างแน่นอนใช่หรือไม่ ทำไมมองข้าแบบนี้เล่า เจ้ากำลังคิดอะไรหรือ ฟางฉิงรู้สึกแปลกใจเล็กน้อยที่เห็นว่าสายตาของสามีดูผิดปกติไป ซูจิงเหอรู้สึกหดหู่ใจมาก เขายังคงไม่หนักแน่นเพียงพอ และในที่สุดก็อดไม่ได้ที่จะพูดขึ้นว่า
แล้วเจ้าล่ะ เจ้าคิดอย่างนั้นด้วยใช่หรือไม่
คิดอะไรงั้นหรือ
ก็ที่ว่าผู้คนไร้ค่า เอ่อ คำพวกนั้นน่ะ
มันไม่ใช่สิ่งที่ข้าคิด มันเป็นเหตุผลดั้งเดิม
ถ้าอย่างนั้นสิ่งที่เจ้าคิดกับข้า เจ้า เออ เจ้า มันคืออะไร
ซูจิงเหอรู้สึกได้ถึงคำคำหนึ่งในหัวใจของเขา นั่นคือหดหู่ ฟางฉิงถึงกับนิ่งงัน และจากนั้นนางก็รู้ว่าเมื่อครู่นางไม่ได้ตั้งใจ แต่กลับทิ่มแทงเขาด้วยคำพูดไปเรียบร้อยแล้ว นางกลั้นยิ้มส่ายหัวและพูดว่า เจ้าแตกต่างออกไป จิตวิญญาณของซูจิงเหอเฟื่องฟูขึ้นมา และทันใดนั้นเขาก็หันมาให้ความสนใจและโน้มตัวเข้าไปหานางและยิ้ม
ทำไมหรือ แตกต่างกันที่ไหน
ซูจิงเหอไม่เพียงแต่ให้ความสนใจมากขึ้น แต่เขายังรู้สึกปลอดโปร่งเล็กน้อยด้วย นี่เป็นภรรยาของเขา ในสายตาของนาง แน่นอนว่าเขาต้องแตกต่างจากผู้อื่นสินะ ฟางฉิงตวัดตามองไปที่เขาคราหนึ่ง จากนั้นก็หัวเราะและพูดว่า มันน่าอายมากที่จะพูดถึงสิ่งที่เจ้าเคยทำในอดีตที่ผ่านมา ข้ากระดากอายที่จะพูดถึงมัน และแล้วใบหน้าที่หล่อเหลาของซูจิงเหอพลันดิ่งลงทันทีเมื่อนึกถึงตนเองในตอนนั้น ก็ใช่ล่ะนะ ในตอนนั้นพฤติกรรมของเขามันไม่ค่อยจะดีนัก หรือไม่อาจจะพูดได้เลยว่ามีความสามารถ แต่ฟางฉิงนางพูดแบบนั้นไม่ได้เช่นกันนะ ซูจิงเหอรู้สึกขึ้นมาทันทีและจ้องมองไปที่ฟางฉิงอย่างขมขื่นใจ
กล้าล้อเลียนสามีหรือ ถุงน้ำดีเจ้าอ้วนพีขึ้นแล้ว รอก่อนเถอะ ข้าจะมาลงโทษเจ้าในภายหลัง <laughs>
ใบหน้าของฟางฉิงแดงระเรื่อและผลักหน้าเขาหันเอียงออกไปเล็กน้อย ซูจิงเหอรู้สึกคันหัวใจขึ้นมาทันที และอดไม่ได้ที่จะกอดนางไว้ในอ้อมแขน เขาได้กระซิบพูดคำบางคำออกมามากมายที่ยังไม่เคยได้พูดมาก่อน พูดจนใบหน้างดงามของฟางฉิงแดงก่ำ ดวงตาฉ่ำวาวคู่นั้นของนางสดใสเป็นประกายอยู่ภายใต้เปลือกตาสีลูกท้อ ซูจิงเหอตกหลุมรักภรรยาของตนเองมากจนไม่รู้จะทำอย่างไรแล้ว เขาจูบที่ใบหน้าของนางหนักๆสองครั้ง และยิ้มบางๆกระซิบข้างหูของนางต่อไปว่า
ข้าจะไปอาบน้ำก่อน แล้วจะรีบกลับมาที่ห้องของเรา รอข้านะ
เช้าวันรุ่งขึ้น เหลียนฟางโจตื่นแต่เช้า และเด็กหญิงตัวเล็กๆเจ้าหัวเอ๋อที่รออยู่ที่พื้นด้านนอกก็ลุกขึ้นเช่นกัน เมื่อได้ยินการเคลื่อนไหวด้านใน นางก็เข้ามาและร้องขึ้นว่า อรุณสวัสดิ์แม่นางเหลียน หลังจากทักทายไปสองสามคำ นางก็ไปเอาอ่างน้ำร้อนและเกลือเข้ามารอรับใช้เหลียนฟางโจได้ล้างหน้าแปรงฟัน เหลียนฟางโจไม่ได้ให้นางช่วยเหลือ นางหยิบน้ำยิ้มให้และกล่าวขอบคุณ นางทำความสะอาดล้างหน้าแปรงฟันด้วยตนเอง เมื่อเห็นว่าเหลียนฟางโจไม่ต้องการให้นางช่วยจริงๆ เจ้าหัวเอ๋อก็ยิ้มและยืนรอพูดคุยกับเหลียนฟางโจแทน หลังจากนั้นไม่นาน หลี่มามาก็กลับมาอีกครั้ง และนำทางเหลียนฟางโจไปหาฟางฉิง ทั้งสองคนกำลังพูดคุยกันในขณะที่พวกเขาเดินไป โดยไม่คาดคิดแต่เหตุการณ์ก็เกิดซ้ำรอยขึ้นอีกครั้ง ฉุยเส้าซีโผล่ออกมาดักทางเอาไว้อย่างกระทันหันอีกแล้ว หลี่มามาตกใจกลัวมากจนหัวใจของนางแทบจะกระโดดออกจากลำคอ ขาของนางสั่นไหวไร้เรี่ยวแรงจนเกือบจะเซถลาล้มลงไป เปี่ยวเศร้าแหย่ ท่านกำลังจะทำอะไรกันแน่ แม้ว่าหลี่มามาจะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อคืนนี้ แต่นางก็ได้ยินคำพูดสองสามคำจากซูจิงเหอและฟางฉิง สำหรับคนอย่างนางที่ผ่านเรื่องราวซับซ้อนมามากมาย หลังจากได้ยินมาเพียงสองสามประโยคเท่านั้น ก็เพียงพอแล้วที่จะคาดเดาเรื่องราวเบื้องหลังได้ แม้จะไม่เข้าใจอย่างแจ่มแจ้ง แต่อย่างน้อย ความหมายของประเด็นหลักก็ไม่ผิดพลาดละนะ เหลียนฟางโจก็ทำอะไรไม่ถูกไปเหมือนกัน คนคนนี้เขาพยายามจะพูดอะไรอีกอย่างนั้นหรือ ชุยเส้าซีเหลือบมองไปที่หลี่มามา และกระเถิบไปด้านข้างเล็กน้อย หลี่มามาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากถอยกลับออกไปเงียบๆสองสามก้าว ตอนที่แปดสิบสอง อำลา
ที่พูดเมื่อคืนจริงหรือเปล่า
ชุยเส้าซีถามเหลียนฟางโจด้วยเสียงโทนต่ำ เจ้ากำลังพูดถึงเรื่องอะไร เหลียนฟางโจสมองว่างเปล่าไปหมด จู่ๆก็กระโดดออกมาตั้งคำถามที่ไม่มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด คืออะไรของเขา เขาตื่นหรือยัง
ฮ่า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 
ชุยเส้าซีพลันหัวเราะขึ้นมา น้ำเสียงของเขาร่าเริงขึ้นมากและยิ้มแย้มดีอกดีใจ
ข้ารู้แล้ว เจ้าไปเถอะ
ฮะ อะไรนะ เหลียนฟางโจตกตะลึงนิ่งงัน แต่ชุยเส้าซียอมปล่อยนางไปง่ายๆเช่นนี้ แม้จะยังงุนงงสงสัยแค่ไหน นางก็ไม่อยู่ต่อเพื่อสอบถามความให้ชัดเจนแน่นอน นางจึงพยักหน้าและออกไปกับหลี่มามา หลี่มามาถอนหายใจด้วยความโล่งอก และสีหน้าของนางก็ผ่อนคลายลงในที่สุด เมื่อเหลียนฟางโจมาถึงที่ลานบ้านของฟางฉิง ซูจิงเหอไม่อยู่ ไม่รู้ว่าเขาไปทำอะไรที่ไหน ฟางฉิงอยู่ที่บ้านเพียงคนเดียว เมื่อเห็นนางเข้ามา ฟางฉิงยิ้มรับทักทาย และสั่งให้สาวใช้เตรียมอาหารเช้าและพูดคุยกันอย่างเบิกบาน ข้าไม่รู้ว่าเจ้าชอบกินอะไร ดังนั้นจึงสั่งให้จัดเตรียมเพิ่มอีกสักสองสามอย่าง อาเจ๋อและอาเจียนที่ฝั่งโน้นก็ได้สั่งคนส่งอาหารไปให้แล้วนะ เจ้าแค่นั่งกินอาหารเช้ากับข้าอย่างสบายใจที่นี่ก็พอ ข้าสั่งให้ไปจัดเตรียมรถม้าไว้ให้พวกเจ้าแล้วด้วย รับรองว่าไม่ทำให้เจ้าพลาดเรื่องสำคัญแน่ ทั้งสองคนต่างพูดคุยหัวเราะไปด้วยกัน เปียวเจีย ข้าทำให้ท่านต้องลำบากแล้ว เหลียนฟางโจกล่าวด้วยรอยยิ้มซาบซึ้งใจ อย่าได้พูดเช่นนั้น ฟางฉิงโบกมือและพานางนั่งลง มีโจ๊กและติ่มซำไม่น้อยกว่าสิบชนิด วางอยู่บนโต๊ะกลมที่มีผ้าปูโต๊ะปักลายสีเขียวเมล็ดถั่วตรงหน้า นอกจากนี้ยังมีบางส่วนที่ฟางโจไม่รู้จักยกออกมาในชุดชามเครื่องเคลือบสีขาวหวานและจานลายดอกไม้ตามฤดูกาล เหลียนฟางโจสั่งข้าวต้มดำครึ่งถ้วย ฟางฉิงใช้ตะเกียบในการประกบขนมฟักทองกรอบไข่แดง ยังชวนให้ฟางโจกินอาหารชนิดต่างๆบนโต๊ะ ซึ่งมีทั้งขนมโก๋ ขนมกุ้ยกีบเท้าม้า ฟูหลิงเป๋าปิ่ง เสี่ยวหลงเปายัดไส้ไก่ฟ้า เซียนปิ่งไส้เนื้อกวาง ฟางฉิงเอ่ยขึ้นระหว่างมื้ออาหารว่า ข้าไม่รู้ว่าชิงเอ๋อและเช่อเอ๋อชอบรสชาติแบบไหน ข้าจึงสั่งให้จัดการห่อเอาไว้สองกล่อง และนำกลับไปให้พวกเขาลองชิมดู นี่คือความตั้งใจของฟางฉิง เหลียนฟางโจวไม่สามารถเอ่ยปากปฏิเสธได้ นางจึงได้แต่ยิ้มและกล่าวขอบคุณเปียวเจีย หลังจากรับประทานอาหารเช้าได้สักพัก ล้างปากแล้วนั่งสนทนากันอีกครู่ เหลียนฟางโจวก็ลุกขึ้นเพื่อขอตัวออกเดินทาง ฟางฉิงไม่ได้รั้งตัวเหลียนฟางโจวเอาไว้อีกต่อไป นางจัดการนำตั๋วเงินหนึ่งหมื่นเหลียงมาส่งมอบให้เปี่ยวเม่ย โดยแบ่งออกเป็นสองฉบับปิดผนึกยื่นส่งให้ด้วยรอยยิ้มและกล่าวว่า ตั๋วเงินนี่มอบให้เจ้า ในปีหน้าข้าจะรอดูเจ้าแสดงความสามารถให้เห็น ขอบคุณสำหรับคำมงคลของเปียวเจีย เหลียนฟางโจลังเลเล็กน้อยและพูดขึ้นว่า เปียวเจีย ข้าควรจะทำสัญญาเงินกู้ โดยไม่รอให้นางพูดจบ ฟางฉิงเหลือบไปมองและขัดจังหวะ สัญญาเงินกู้อะไรเล่า ข้าไม่สามารถเชื่อใจเจ้าได้เลยหรือ เหลียนฟางโจจึงยิ้มและหยุดพูดถึงมันอีก นางสามารถเชื่อใจตนเองได้ และนางจะไม่ประมาทอย่างแน่นอน หาได้ยากที่ฟางฉิงจะเชื่อใจนางด้วยเช่นกัน เช่นนั้นแล้ว ทำไมนางต้องทำร้ายความไว้วางใจนี้ด้วย ฟางฉิงพาเหลียนฟางโจออกไปที่โต๊ะในห้องโถงด้านนอกอีกครั้ง และชี้ไปที่กองกล่องที่ห่ออย่างหนาแน่นบนโต๊ะแล้วยิ้ม นอกจากติ่มซำสองกล่องแล้ว ยังมีผ้าบางอย่างและผืนหนังอีกสองสามชิ้นด้วย ตอนนี้ใกล้จะถึงปีใหม่แล้ว ข้าไม่มีอะไรจะให้ ของพวกนี้เจ้าเอามันกลับไปตัดเสื้อผ้าเพื่อใส่สำหรับปีใหม่ มันดีกว่าของที่ซื้อจากข้างนอกเสียอีก ฟางฉิงพูดขณะที่นางหันไปหยิบกล่องสีม่วงขนาดเล็กจากมือของหลี่มามา แล้วเปิดออกอย่างระมัดระวัง ด้านในมีปิ่นปักผมสีทองคู่หนึ่งวางอยู่บนผ้าไหมเนื้อนุ่มสีแดงสด ส่วนหัวของปิ่นปักผมมองไม่เห็นว่าเป็นลวดลายอะไร อันหนึ่งฝังด้วยไข่มุก และอีกอันหนึ่งฝังด้วยทับทิม แค่มองแวบแรกก็รู้ว่าพวกมันมีค่าเป็นอย่างมาก เหลียนฟางโจถึงกับผงะ และก่อนที่ฟางฉิงจะทันอ้าปากพูดอะไร นางก็รีบปฏิเสธขึ้นว่า เปี่ยวเจีย นี่มันราคาแพงเกินไป ข้ารับไม่ได้ นอกจากนี้อยู่ในชนบทไม่มีที่ไหนให้ได้ใช้มันหรอก งั้นเก็บไว้เป็นสินเจ้าสาวในอนาคต ฟางฉิงหัวเราะ นางปิดกล่องและบังคับจับยัดใส่มือของเหลียนฟางโจ จับมือนางเอาไว้และถอนหายใจเบาๆ นี่ไม่ใช่แค่สิ่งที่ข้าต้องการ แต่ยังเป็นความต้องการของพี่เขยเจ้าด้วย เมื่อคืนนี้ เฮ้อ ข้าละอายที่จะพูดถึงมันอีก พวกเราต้องขอโทษด้วย สภาพอารมณ์ของซินเอ๋อเป็นเช่นนั้น เจ้าไม่ได้คุ้นเคยกับนาง สองสิ่งนี้ใช้สำหรับขอโทษต่อเจ้า ถ้าเจ้าปฏิเสธที่จะยอมรับมัน พวกเราจะรู้สึกเสียใจแค่ไหนกัน เหลียนฟางโจกล่าวว่านางไม่สามารถยอมรับมันได้อีกแล้ว นางยิ้มและพูดว่า เปียวเจีย ท่านเคยบอกว่าคุณหนูซูเป็นคนเจ้าอารมณ์ เห็นได้ว่าคำพูดของนางไม่ได้มีเจตนา ไม่ได้มีประสงค์ร้าย ข้าไม่ได้คิดจะตำหนินางเลยจริงๆ ฟางฉิงพยายามเกลี้ยกล่อมนางครั้งแล้วครั้งเล่า แต่เหลียนฟางโจยังคงยืนกรานที่จะปฏิเสธ ฟางฉิงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมแพ้ นางส่งฟางโจไปที่ประตูบานที่สองเป็นการส่วนตัวและถอนหายใจ เมื่อเจ้ามีเวลาว่าง อย่าลืมมาเที่ยวเล่นรอบๆที่นี่ คราวหน้าพาชิงเอ๋อและเช่อเอ๋อมาด้วย มาพักอยู่ที่นี่สักสองสามวันจะได้คุยกันดีๆ เหลียนฟางโจตอบตกลงอย่างสุภาพด้วยท่าทีสบายๆ เหลียนเจ๋อและอาเจียนกล่าวคำอำลากับฟางฉิง และพากันไปขึ้นรถม้าเพื่อออกเดินทาง ฟางฉิงมองตรงไปที่รถม้าและกล่าวกับหลีมามาว่า กลับกันเถอะ นางหันหลังและเดินย้อนกลับเข้าตัวเรือนชั้นในไป หลีมามาประคองแขนของนางและยิ้ม แม่นางเหลียนผู้นี้ดีจริงๆ เหลียนกงจือและอาเจียนกงจือก็ยังดีมากด้วย ฟางฉิงเหลือบมองไปที่หลีมามาและพูดด้วยรอยยิ้ม เจ้าผิดแล้ว พวกเขาไม่เพียงแค่ดี แต่ยังดีกว่าบ้านเดิมของข้ามากอีกด้วย หลีมามายิ้มโดยไม่พูดอะไร ครู่หนึ่ง นางก็เอ่ยพูดขึ้นว่า นายหญิงน้อย ท่านช่างซ่อนคำพูดไม่ได้เลยจริงๆ ฟางฉิงยิ้มรับ มีอะไรที่ต้องซ่อน มีใครไม่รู้ว่างว่าเปี่ยวเมยของข้าผู้นั้น นางเป็นคนเรียบง่ายเสียที่ไหนกัน หลีมามายิ้มและกล่าวว่า โอ้ ถ้านางไม่เรียบง่ายจริงๆ นายหญิงน้อยท่านเป็นคนแรกที่ค้นพบ ฟางฉิงยิ้มและกล่าวอย่างแผ่วเบาว่า รอดูต่อไปแล้วเจ้าจะได้รู้ว่าข้าพูดถูก รถม้าของบ้านซูนั้นมีความพิเศษมาก มันไม่สะเทือนเลยเมื่อนั่งอยู่ในรถม้า มันนุ่มและสบายมาก ม้าที่ใช้ลากดึงรถม้าก็เป็นม้าที่ดีเช่นกัน รถม้าขับเคลื่อนเร็วนี้มีน้ำหนักเบา หลังจากใช้เวลาผ่านไปเพียงครึ่งวัน เหลียนฟางโจก็เปิดม่านรถม้าขึ้น และมองออกไปก็ได้เห็นภาพที่คุ้นเคยปรากฏขึ้นในสายตาแล้ว ใช้เวลาไม่นานรถม้าก็วิ่งเข้าหมู่บ้าน พวกเขาทั้งสามคนต่างมีความสุขมาก เหลียนเจ๋อยังคงคิดที่จะไปเผาถ่านที่ภูเขาในตอนบ่าย รถม้าเลี้ยวไปอีกมุมหนึ่ง ทันใดนั้นก็ได้ยินเสียงกลอง แตร และเครื่องดนตรีดังมาจากด้านหน้า และเสียงต่างๆก็แปรเปลี่ยนเป็นดนตรีที่สนุกสนาน มีคนกำลังจะแต่งงาน เมื่อใดก็ตามที่เกิดเหตุการณ์สีแดงและสีขาว เป็นเรื่องปกติที่จะหลีกทางให้ผู้อื่น ดังนั้นคนขับรถม้าจึงไม่จำเป็นต้องได้รับคำสั่งอะไรจากเหลียนฟางโจและคนอื่นๆ เขาขับรถม้าหลีกออกไปด้วยตัวเอง ความยินดีปรีดาเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ และขบวนแห่สีแดงและสีเขียวก็ใกล้เข้ามาเรื่อยๆ เมื่อเห็นชายชุดแดงขี่ม้าอยู่หน้าเกี้ยวสีแดงคันใหญ่ เหลียนฟางโจก็ตบหัวพร้อมกับร้องออกมา นางยิ้มและพูดว่า ข้าเกือบลืมไปแล้วว่าเขาแต่งงานในวันนี้ นั่นมันเป็นขบวนแต่งงานของอดีตคู่หมั้นอย่างหวายซัน วันนี้แม่นางที่ยังไม่ออกเรือนของบ้านฮัวจะแต่งงาน แม่สามีและลูกสะใภ้บ้านฮัวคู่นั้นได้ตะโกนป่าวประกาศเป็นอย่างมาก จนคนทั้งโลกรู้เรื่องนี้กันไปทั่วแล้ว เมื่อวันก่อนนั้นสะใภ้บ้านฮัวยังจงใจวิ่งไปที่หน้าประตูของเหลียนฟางโจและตะโกนป่าวประกาศตั้งสองสามครั้ง เหลียนเจ๋อสามพี่น้องและอาหญิงสามโกรธมาก อาหญิงสามแทบจะรีบวิ่งออกไปด่าใครบางคน แต่เหลียนฟางโจห้ามนางเอาไว้ ในทางตรงกันข้าม เหลียนฟางโจกลับสงบนิ่งและใจเย็น ไม่ต้องพูดถึงว่านางไม่มีความรู้สึกใดๆต่อหยางไหวซันเลย แม้ว่านางจะรู้สึกอยู่บ้างเล็กน้อย แต่เนื่องจากทั้งสองฝ่ายได้ยกเลิกการแต่งงานไปแล้ว การแต่งงานของทั้งสองฝ่ายจึงไม่เกี่ยวข้องกัน กล่าวอีกนัยหนึ่ง หยางไหวซันจะแต่งงานในไม่ช้าก็เร็ว ยังมีอะไรที่น่าเศร้า ยังมีอะไรที่ต้องเกี่ยวข้องกับนาง บ้านหัวเป็นพวกน่าเบื่อ นางไม่มีเวลาไปยุ่งกับพวกเขาเพื่อทำให้เรื่องยิ่งยุ่งยากหรอก นางยังต้องการนำเวลามาหาเงิน และทำงานให้ได้ดียิ่งกว่าเดิมมากกว่าจะเสียเวลาไปกับครอบครัวนี้ ให้มันได้อย่างนี้สิ อย่าได้มองให้เสียสายตาเลย เจียเจีย เหลียนเจ๋อพูดขึ้นอย่างหงุดหงิดด้วยสีหน้าที่บูดบึ้งและรู้สึกวิตกกังวลอยู่ด้านข้าง เมื่อเขาเห็นเหลียนฟางโจยกม่านรถม้าขึ้นมุมหนึ่งและมองออกไปด้านนอก ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับตอนที่ แปดสิบเอ็ดถึงแปดสิบสอง
สำหรับเรื่องนี้ก็แปลโดย Novel and Manga เพื่อนๆสามารถเข้าไปอ่านตอนต่อไปก่อนได้ที่ลิงก์ด้านล่าง และสำหรับใครที่ต้องการอ่านตอนใหม่ๆล่วงหน้า หรือต้องการ donate สนับสนุนผู้แปล สามารถแอดไลน์ไปได้ที่ novel and manga ได้เลยนะคะ และสำหรับผู้ที่ต้องการสนับสนุนช่องของเรา สามารถ donate ได้ตามรายละเอียดด้านล่างค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ